ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่งเลย ไม่ต้องเร่งแล้ว อืม เอาต้าแรกไหมละมึง
โคตร
<laughs>
โคตรเอาตา
<laughs>
ถ่ายดิ ถ่ายเลยเปีย
พี่ถ่ายวิดีโออยู่ตั้งนานแล้ว
อ้าวเหรอ
ไม่ต้องห่วง
โหท่าหนู
เรื่องนี้ถึง YouTube แน่
ท่าหนูน่าเกลียดมากเลยนะ เขาหมดแรงแล้ว
โถเธอ ยับตั้งนานแล้ว <laughs>
คือท่าน่าเกลียดมาก
อ่ะค่อยๆไป ตอนนี้ระบมตีนกันแทบจะทุกนิ้วแล้ว เกินมาเยอะเกิน
ว้าย
มันไม่ใช่ปกติอะไรที่เป็นเข้าเทรล
super trail เลยแม่
มันอย่างนี้ใครจะวิ่งได้วะ
ไม่สงสารหนูเลย
เออ เทล
กูถ่ายไม่ได้มึงถ่ายด้วยนะรูปเนี้ย
รูปไหน
เนี่ย ที่พ่อมึงวิ่งนะ
ได้
ไอ้เหี้ย